สวัสดีครับ ขอบคุณพระเจ้าและขอบคุณท่านศาสนาจารย์ดรเสมอใจศรีมาลา ศิษยาภิบาลคริสตจักรคริสตคุณานุกูล ที่ให้ผมมีโอกาสได้มานำพระคำยามเช้ามาหนุนใจพี่น้องทั้งหลายในวันนี้ ซึ่งหัวข้อในวันนี้ผมจะใช้หัวข้อว่าจงอธิษฐานเพื่อกันและกันเสมอ จากพระธรรมโรมบทที่ สิบห้า ข้อที่ สามสิบ ถึงข้อที่ สามสิบสาม
พระธรรมโรมบทที่สิบห้า ข้อสามสิบถึงสามสิบสาม พี่น้องทั้งหลาย โดยพระเยซูคริสต์พระผู้เป็นเจ้าของเรา และโดยความรักของพระวิญญาณ ข้าพเจ้าวิงวอน ขอให้ท่านช่วยอธิษฐานพระเจ้า ด้วยใจร้อนรนเพื่อข้าพเจ้า เพื่อให้ข้าพเจ้าพ้นจากมือของคนในประเทศยูเดียที่ไม่เชื่อ และเพื่อให้การปรนนิบัติเนื่องด้วยผลทาน ซึ่งข้าพเจ้านำไปยังกรุงเยรูซาเล็ม เป็นที่พอใจของธรรมิกชน เพื่อข้าพเจ้าจะได้มาหาท่านตามชอบพระทัยพระเจ้า ด้วยความชื่นชมยินดี และมีความเบิกบานแจ่มใสที่ได้พบท่าน ขอพระเจ้าแห่งสันติสุข จงสถิตอยู่กับท่านทั้งหลายเถิด อาเมน
ครับในคราวที่แล้วเราได้พูดถึงการมาด้วยพระพรอันบริบูรณ์ ซึ่งท่านเปาโลก็ได้เน้นย้ำ และผมเองก็ได้พูดถึงว่าการที่เราไปที่ไหนเราต้องเป็นพระพรไม่ใช่เราเป็นพระเพลิง ในวันนี้สิ่งที่ท่านเปาโลได้เน้นย้ำโดยเฉพาะในข้อที่ สามสิบ ในตอนท้ายที่ท่านได้กล่าวว่าข้าพเจ้าวิงวอนขอให้ท่านช่วยอธิษฐานพระเจ้าด้วยใจร้อนรนเพื่อข้าพเจ้า สิ่งสำคัญที่ท่านเปาโลต้องการในตอนนี้ก็คือการอธิษฐานเผื่อจากพี่น้อง ถามทำไมท่านเปาโลถ้าเราพูดถึงชีวิตของท่าน ถ้าเรารู้จักท่านเนี่ยเราก็รู้ว่าท่านเป็นคนที่เข้มแข็งในพระเจ้า ถ้ามีหลังจากที่ท่านเคยต่อต้านคริสเตียน ท่านเคยปฏิเสธพระเจ้า แต่เมื่อท่านมาเชื่อเนี่ยท่านก็มีความเชื่อที่เข้มแข็ง ท่านรับใช้พระเจ้าด้วยใจร้อนรน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความทุกข์ยากลำบากแม้กระทั่งการติดคุก ท่านก็เผชิญทุกอย่างมา แต่สิ่งที่สำคัญท่านเปาโลก็พูดว่ายังต้องการให้พี่น้องได้อธิษฐานเผื่อท่าน คำอธิษฐานเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับคริสเตียนเรานะครับ มีคนที่กล่าวอยู่เสมอว่าถ้าเราอธิษฐานน้อยเราก็เหนื่อยมาก ถ้าเราอธิษฐานมากเราก็เหนื่อยน้อย อันนี้ก็คงจะเป็นสิ่งที่สำคัญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่อยากจะเน้นย้ำในวันนี้ว่าเราต้องอธิษฐานเผื่อซึ่งกันและกันแม้กระทั่งผู้รับใช้ของพระเจ้า หลายครั้งเราจะได้ยิน คนที่สมาชิกที่มาโบสถ์ก็จะบอกว่าอาจารย์ช่วยอธิษฐานเผื่อด้วยอาจารย์ช่วยอธิษฐานเผื่อด้วยแต่หลายครั้งเราลืมศิษยาภิบาลลืมศาสนาจารย์ลืมผู้รับใช้พระเจ้า ที่เราคิดว่าแล้วใครจะอธิษฐานเผื่อเขา เพราะหลายครั้งคนทุกคนก็จะไปพูดขอให้อาจารย์ให้ศิษยาภิบาลให้ผู้นำอธิษฐานเผื่อท่านแต่ท่านอย่าลืมท่านเปาโลเองก็เน้นย้ำว่าพี่น้องสามารถมีส่วนอธิษฐานเพื่อท่านได้ ท่านเปาโลได้เน้นย้ำในตอนนี้ให้เห็นว่าแม้ว่าท่านจะเป็นผู้รับใช้ที่เข้มแข็งหรือเป็นผู้รับใช้ที่ยิ่งใหญ่ขนาดไหนแต่ท่านยังต้องการคำอธิษฐานนั้นเราทุกคนนะครับเราต้องการคำอธิษฐานไม่ว่าเราจะเป็นใคร ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่หกข้อสิบแปดก็ได้หนุนใจเราว่า จงอธิษฐานวิงวอนทุกอย่าง จงขอโดยพระวิญญาณทุกเวลาทั้งนี้จงระวังตัวด้วยความเพียรทุกอย่าง จงอธิษฐานเพื่อธรรมิกชนทุกคน ที่เน้นย้ำก็คืออธิษฐานเผื่อทุกคนและข้อสิบเก้าบอกว่าและอธิษฐานเผื่อข้าพเจ้าด้วยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราได้เห็นว่าการอธิษฐานเผื่อซึ่งกันและกันนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญ ท่านยากอบเองก็ได้พูดว่า เหตุฉะนั้นท่านทั้งหลายจงสารภาพบาปต่อกันและกันและจงอธิษฐานเพื่อกันและกันเพื่อท่านทั้งหลายจะพ้นโรคภัยคำอธิษฐานของผู้ชอบธรรมนั้นมีพลังทำให้เกิดผลโดยเฉพาะคำอธิษฐานของผู้ชอบธรรมท่านยากอบได้เน้นย้ำว่ามีพลังทำให้เกิดผล ดังนั้นการอธิษฐานเพื่อซึ่งกันและกันจึงเป็นสิ่งที่สำคัญ มี ผู้นำที่ได้เสนอแนะการอธิษฐานว่าเป็นเหมือนกับ นิ้วมือห้านิ้วของเราเออมันก็น่าคิดนะครับท่านบอกว่า นิ้วหัวแม่มือ ให้เราอธิษฐานเพื่อคนที่เรารักอาจจะเป็นคนที่ใกล้ชิดเราคนในครอบครัวของเราพ่อแม่คนในครอบครัวของเรา นิ้วชี้ท่านบอกว่าเปรียบเหมือนคนที่ ชี้คนอื่นคนที่สอนคนอื่นนั้นอธิษฐานเพื่อผู้สอนก็คือศิษยาภิบาลนะครับผู้ปกครองหรือผู้ที่กำลังสอนคนอื่นอยู่คนที่ทำหน้าที่เป็นครูเพราะคนเหล่านี้สำคัญครับถ้าท่านสอนผิดคนก็จะเดินหลงผิดไป นิ้วกลางก็เป็นนิ้วที่สูงสุด ให้เราอธิษฐานเผื่อผู้นำผู้ปกครองทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้มีตำแหน่งหน้าที่คือผมเองผมไม่ได้มองว่า ไม่ได้รังเกียจหรือไปอยู่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแต่เราอธิษฐานเผื่อผู้นำทุกคนครับเราเชื่อว่าผู้นำนั้นพระเจ้าแต่งตั้งขึ้นแต่ถ้าเขาทำไม่ถูกต้องทำไม่ชอบธรรมพระเจ้าก็จะปลดเขาพระเจ้าก็จะถอดเขาเหมือนกษัตริย์ซาอูลพระเจ้าตั้งเขาเป็นกษัตริย์แต่เมื่อเขาไม่สัตย์ซื่อพระเจ้าก็ถอดผู้นำในประเทศของเราเหมือนกันถ้าเราอธิษฐานเพื่อเขาถ้าเขาทำสิ่งที่ถูกต้องพระเจ้าก็อวยพระพรทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องพระเจ้าก็จะถอดถอนพระเจ้ามีวิธีการของพระองค์ นิ้วนางเป็นนิ้วที่เปรียบสัญลักษณ์เหมือนความอ่อนแอนั้นเราให้เราอธิษฐานเผื่อผู้อ่อนแอ ผู้เจ็บป่วยผู้ที่ขาดกำลังทั้งหลายคนที่มีความทุกข์ใจคนที่มีอะไรต่างๆที่เราอธิษฐานเผื่อแล้ว นิ้วก้อยเป็นนิ้วเล็ก เปรียบเสมือนกับให้เราอธิษฐานเผื่อผู้ที่เล็กน้อยในสายตาของเราแต่พระคัมภีร์พระเยซูคริสต์ได้ให้ความสำคัญ ไม่ว่าคนนั้นจะเป็นคนเล็กน้อยยังไงก็ตามแต่คนทุกคนมีความสำคัญในสายพระเนตรของพระเจ้าเพราะทุกคนคือพระฉายาของพระเจ้าดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่อยากจะเน้นกับท่านทั้งหลายในวันนี้ก็คือการอธิษฐานเผื่อซึ่งกันและกันสำคัญเพราะคำอธิษฐานของผู้ชอบธรรมนั้นมีพลังทำให้เกิดผลนั้นผมว่าสิ่งสำคัญที่สุดอยากจะเน้นย้ำและก็อยากจะให้กำลังใจกับทุกๆคนก็คือการที่เราสามารถทำได้เราอาจจะไม่สามารถให้เงินให้ทองให้ความช่วยเหลืออื่นหรือให้คำแนะนำอื่นได้แต่สิ่งที่เราให้ทุกคนได้แน่นอนคือการอธิษฐานเผื่อซึ่งกันและกันขอให้เราสงบใจอธิษฐานพระเจ้า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ขอบคุณพระองค์เจ้าที่พระองค์ทรงฟังคำทูลวิงวอนของข้าพระองค์ทั้งหลาย และพระองค์ทรงสอนข้าพระองค์ทั้งหลายให้อธิษฐานเผื่อซึ่งกันและกัน เหมือนที่พระคริสต์ได้ทรงสอนข้าพระองค์ทั้งหลายและเป็นแบบอย่างที่ดีที่ได้อธิษฐานเผื่อข้าพระองค์ทั้งหลายอยู่เสมอพระบิดาเจ้าข้าขอพระเจ้าอำนวยพระพรของพระองค์มาเหนือพี่น้องของข้าพระองค์ทั้งหลายทุกๆคนที่จะได้รับการเสริมกำลังที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้าทุกๆคนทูลอธิษฐานในพระนามพระคริสต์เจ้า อาเมน
คำถามสำหรับการใคร่ครวญ ขอให้ท่านระลึกถึงคนหนึ่งถึงสองคนในเวลานี้ และอธิษฐานอวยพระพรชีวิตของเขา
ข้อคิดในวันนี้ จงอธิษฐานเผื่อซึ่งกันและกันเสมอ เพื่อท่านจะได้เข้มแข็งและมีใจร้อนรนในการปฏิบัติพระเจ้า หากคลิปนี้เป็นพระพรสำหรับท่าน กรุณากดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ